มองกล้องหน่อยห้าสี่สามสอง สวัสดีครับ พบกับ The KhunKhao กับเพลง
นิทานหิ่งห้อย
นิทานหิ่งห้อยนะครับของพี่ๆวงเฉลียงนะครับ ก็เล่าประวัตินิดนึงเพลงเนี้ยตอนมันเป็นเพลงแรกนะที่ทำให้ขุนเนี่ยหันมาฟังเพลงฟังเพลงแบบผู้ใหญ่ฟังอ่ะเพราะตอนแรกขุนฟังเพลงแบบเพลงเด็กๆ Jingle Bell Baby Shark อะไรเงี้ยเสร็จแล้ววันนั้นป๊าป๊าก็หลอกอยู่บนรถป๊าป๊าก็หลอกว่าเพลงเนี้ยมันเป็นนิทานไม่ใช่เพลงนะเป็นนิทานลองฟังดูสิเขาก็ตั้งใจฟังเลยใช่ไหมขุนจำได้ไหมอ่าแล้วขุนชอบเพลงนี้ไหม
ชอบมาก
ทำไมถึงชอบเพลงนี้นะเพราะอะไร
ฟังฟังแล้วมันสนุก
ฟังแล้วมันสนุกมันเล่าเรื่องราวสนุกใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาร้องเพลงนี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับชื่อเพลงนิทานหิ่งห้อยนะครับมาเรามา เข้าเพลงกันเลยดีกว่าเดี๋ยว intro ก่อนสักรอบนะครับมาพร้อม เด็กน้อยได้ยินเรื่องเล่ากล่าวขานมานาน ว่าใครได้จับหิ่งห้อยมาเก็บ
เอาไว้ใต้หมอน
น้องคืนนั้นจะฝันดี
ฝันเห็นดวงดาวมากมายฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง
ฝันแสนสวยงาม เด็กน้อยนั่งตักคุณยายไต่ถามความจริง
ยายยิ้มกินหมากหนึ่งคำไม่ตอบอะไรหันหัว
ใจเด็กน้อยอยากเห็นจริง อยากเห็นดวงดาวมากมายอยากเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงอยากฝันสวยงาม หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน
สองเชงในยิบในยับกัน
สว่างสวยไป
ไฟยังเห็นต้นน้ำฟู
เด็กน้อยแอบออกมา ไล่คว้าแสงน้อยมาดู
ไว้ในกองนั้น ฉันไว้ใต้หมอนนอนคอยฝันดี
intro ตอนหลับ
intro ตอนหลับด้วย
ตื่นเช้าพอได้ลืมตามองเห็นคุณยาย มาแกล้งถามว่าเจออะไรสนุกแค่ไหนที่ฝัน ใจเด็กน้อยจึงทบทวนไม่ฝันเห็นอะไรมากมายรีบค้นเร็วไวใต้หมอนเปิดฝานั้นดู หิ่งห้อยในกล่องตอนนี้เหมือนนอนตัวหนึ่ง ไม่สวยดังซึ่งตอนอยู่ใต้ต้นลำพูส่องแสง ยายจึงยิ้มแล้วสอนตามจะมองเห็นความจามที่จริง อย่าขังความจริงไม่เห็นอย่าขังความงาม หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับกัน สว่างสวัยไปทั้งต้นลำพู เด็กน้อยถือกล่องออกมาเปิดฟ้าแล้วแงมองดู นอนน้อยในกล่องงามรู้ก็เปล่งแสงสดใส ไปรวมกัน จริงไหมจริงไหมแล้วก็
อมยิ้มทำไม
อ่าเด็กน้อยนอนหลับสบายอมยิ้มละไม ใต้หมอนไม่มีกล่องอะไรไม่มีสิ่งใดๆถูกขัง นอนคืนนั้นจึงฝันดี จึงฝันเห็นดวงดาวมากมายฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงฝันแสนสวยงาม ลัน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 ลาลันลันลันลา ลัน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 ลาลันลันลันลาลันลา ลันลาลาลันลา ลันลาลันลาลันลา ลัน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 ลา ลันลา โอเคจบแล้วครับตบมือตัวเองหน่อย อ่าเอาละกับเพลงนิทานหิ่งห้อยนะครับตกลงเพลงนี้ก็สอนว่าไง คอนเขาเล่านิทานเรื่องนี้เขาสอนว่ายังไง
ตอนตอนตอนที่เด็กน้อยยังไม่ได้ให้คุณยายสอนยังยังขังอยู่ ตอนตอนตอนสุดท้ายเด็กน้อยเขารู้แล้วว่าคุณยายเขาสอนตอนสุดท้าย
<laughs> สอนว่าอะไรสอนว่าอะไรสรุปสอนว่าอะไร สอนว่าสอนว่า
ห้ามไปขังเราจะได้ เราจะได้เห็น เราเราเราจะได้เป็นมันเป็นธรรมชาติ
โอ้ นะนะนี่นี่นี่นะก็คืออะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะใช่ไหมลูกเวลา
ห้ามไปขัง
อ่าฮะอย่าไปขังอย่าไปกักขังมันไว้มันก็จะมันก็จะหมดความสวยงามถูกไหมลูก สิ่งที่อยู่ในธรรมชาติมันเกิดมาในธรรมชาติก็ต้องปล่อยให้มันอยู่กับ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ใช่ไหมเอ๊ะนะก็ตามนี้แหละครับกับเพลงนิทานหิ่งห้อยของเดอะขุนเขานะครับอ่า อ่ะงั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดอะขุนข่าวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า นะครับมาเจอกันเดี๋ยวร้องเพลงเพราะๆเพี้ยนๆให้ฟังต่อนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายใส่หัวหน่อยใส่หัวหน่อยดุกดิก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 
ยาย